ในช่วงหลายปีข้างหน้าท่านจะมีการประชุมในแต่ละจังหวัดในแต่ละภูมิภาคเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายที่เราได้ตั้งเอาไว้ด้วยกัน
And you will make many plans.
ท่านจะวางแผนต่างๆมากมาย
And that's good.
นั่นเป็นสิ่งที่ดี
But there's something much more important than a plan.
แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากกว่าการวางแผน
There's something much more important than a vision.
มีบางอย่างที่สำคัญมากกว่าการมีนิมิต
There are many people who have visions and who have plans,
มีผู้คนมากมายที่มีนิมิตและมีแผนการ
but who do not carry them out.
แต่ว่าไม่ได้ทำตามสิ่งที่มีตั้งเป้าเอาไว้
And so the question for you in Thailand, for me in Canada, for the people of the world is, will we be faithful to the task that God has given us?
ดังนั้นคำถามสำหรับพี่น้องในประเทศไทยสำหรับข้าพเจ้าที่แคนาดาและสำหรับผู้คนทั่วโลกก็คือว่าเราจะสัตย์ซื่อต่อหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราหรือไม่